สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ก็แน่นอนนะครับผมไปหาเกมอะไรมาสนุกมาแคสให้เราดูแล้วครับ
ครับผมเกมนี้นะผมเป็นเกมเดียวแต่ว่ามีหลายอันให้มีหลายเกมให้เล่น
แม่งดูทรงนั้นน่าจะมันอ่ะ
เอาเลยดีกว่ามา
มาเข้าเกมเลยครับผม โอเคผมเราเข้าสู่หน้าเกมแล้วนะครับผมก็เราเอาจริงไอ้เจ้าเกมเนี้ยมันมีหลายเกมให้เล่นมากเลยนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเราจะเล่นเกม Sumo ก่อน
แน่นอน
มาเหยิน
ไป สองแพไวรุ่น
มาไอ้สัตว์
สัตว์
มาเอากูชนะ
มันเนี่ยเกมอย่างนี้
ดูน้องดูนี่พี่จะสอนให้ดูนี่เห็นป่ะนี่มาสิมา
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
มาสิมึงสู้กูไม่ได้วะเอ้
โอ้ยเฮียมึงกดเร็วเกินเฮีย
ย ดูนะ
โอ้ยใจเย็น
เห็นป่ะ พี่ชนะเลย
นั่นคือเกมแม่งจบยังไวอ่ะอีกตายนะ เราโดนไงกี่ตายเนี่ย
แล้วก็สามตาเลย
สามตายเป็นเกม
มาดิเฮ้ย
มาเซ็ตมาเซ็ต
มาดิเฮ้ยมาดิมาดิครับคุณมาดิครับมายังไงครับนี่ยังไงมาดิโอ้โหเรียบร้อยพี่ชนะแล้วน้อง
โอ้แม่งยังเฮียเลยจริงมา
นี่มันเกินคนจริงว่ะ ยังไงเอ้าลุงกูแพ้อีกแล้วกูต่อให้ต่อให้ ช้าเกินนะดู
เฮียเอ้ยเฮียสู้ไม่ได้เว้ย
มือเดียวคุมอยู่น้องดู ขอพี่ขอชนะเลยกัน
โหเฮียเกินเอาจริงมาเฮียเกิน ไม่สัตว์ไม่สัตว์
มาไอ้สัตว์มึงสู้กูไม่ได้มันดูมือเดียวกูเอาอยู่เห็นป่ะ เอ้ย ขอพี่ขอชนะเลยกัน
เกมยังเฮียเลยจะไม่เอาเลย
มึงชนะกูไม่ได้วะเห็นป่ะ
มันทำไมกูแพ้วะแม่งอินสักตาสักตา
พี่ของจริงว่ะ
ไม่สัตว์
มา รู้ว่ามึงชนะกูไม่ได้ดู มึงขอเลยกันน้องๆ
นี่มึงเล่นยังไงมึงโหดเกิน
ไม่ใช่ยังมือเดียวพอ ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
เนี่ยดูดิเฮียกูแพ้แม่งเรื่องผมที่เล่นเกมนี้ไม่หัวร้อนมากนะ
มาเลยครับก็มาเลยครับยังไงโอ้โหยิ้มไม่เร็วก็พี่เอกน้อง เรียบร้อย พี่ชนะไป
มาเกมเบเบ้เลยเบเบ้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 
มาเหยียน
มาไอ้สัตว์ มึงก็เอาเลยมึงเอายังไงอะ
อุ้ย
เฮียล้วงสองเลย
เสมอเสมอยังไงครับเนี่ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้อะไรยังเฮียอะไรนะ
อุ้ยแน่แน่ แน่ชนไม่เห็นนะยังไงอ่ะ เชิงพี่เหนือกว่าน้องๆไม่ได้ไม่ได้เย็นอุ้ย
หายแล้ว ยังไงบุ๋ม
โอ้ตายห่า
เอ้าล่วงโอ้บุ๋มชนะเลยโอ้อย่างเงี้ยเลยแต่
เอาไหมดิเอาไหม ยังไงนั่นมาสิรู้จักเบกาซัสไปนั่น
เนี่ย
<coughs> กูเนี่ยคือเบกาซัสไอ้เหี้ยกูพระเอกไง
กูใกล้เกินอ่ะเงี้ย มึงจากไลโยกาป่ะกูเองอ่ะ
มาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเลยชนให้ยับเลยมาที่ไหนโอ้หนีไอ้เหี้ยมาเลยครับก็มาดิโอ้
เอาอะไรลองหนีโอ้ยอ้วน
ย พระเอกไม่ทางแพ้น้องๆใช่ไหม
โอ้ยเฮียล่วงเฮีย
พี่คือพระเอกอะนี่ดู นะเห็นป่ะนี่ไงโอ้โหเฮ้ยชนแรงเกินนี่ นี่ไงวนอุ้ย
อ้าวมึงกูชนะเว้ยมึงล่วงอ่ะ
มาแต่เกมเดียวนะ
เกมเดียวไอ้สัส
กูต้องชนะ
คือเกมมันจบไวมากเนาะ
เบรกตัดเลย อุ้ย
โอ้ยเฮียล้วงสองไอ้เฮียยังกากเลย
มันนอนแอร์ปั๊ม แหมพูดแล้วพี่อยากซื้อไปเบ็ดมาแข่งให้น้องๆดูจังเลย <laughs> เอาไว้เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อน้อง
ไม้สัตว์
ๆมาเท่านี้ก็มาสิเฮ้ยไม่เบเบ็ดเมื่อก่อนพี่ชอบเล่นมากเลยนะ
ไม่อยากเอาอ่ะยัง
อย่างมันนะอย่างมันอ่ะ
มึงกูล้วงก่อนไอ้เฮียสรุปมึงชนะเลยเอาสักเกมสักเกมเกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
ไม่รู้ว่าจะเล่นกันอะไรเนี่ย Sumo กูอ่ะ Sumo กูอ่ะ
Sumo Sumo
เออ
Sumo น่าจะมาสุดแล้ว
มาดูมาสักเกมแล้วนะ
มาไอ้สัตว์
แต่มาอ่ะโอ้โหน้องกูอยากลงยิงมึงอุ้ย
ทำไมกูกดไม่ทันวะ
มึงแพ้กันเลยเหรอวะ
เออกูต้องชนะไอ้สัตว์นิ้วไม่เร็วเลยเฮีย
มือเดียวพอน้องมือเดียวพอดู นั่งแล้วเออสู้กูไม่ได้หรอกนี่ก่อนเลยกันเนี่ยโอ้โห
เนี่ยกูสู้ไม่ได้จริงว่ะ
ไม่น่าเบื่อจริง ไอ้พวกกู
นี่มึงก็เร็วเกินไอ้มึงมีเหี้ยกูไหนวะ
อะไรยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยนะโอ้โหพี่อุตส่าห์เล่นเกมมันนานขึ้นเลยนะพี่ไม่อยากรีบชนะไง ตั้งใจไหม อันนี้ตอนเฮ้ยแค่เฮ้ยเด็กมันรอดเด็กมันรอด มึงแพ้ไปแล้วไอ้มึงเกี่ยวไอ้
เฮียเฮีย เฮียตัวเลย
มึงเกี่ยวแพ้ไปแล้วไอ้บ้า
สัตว์เดี๋ยว
เย็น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 นี่เรา นี่หนูอันนี้โอ้โห
เครื่องมันไม่ดีไอ้ แม่มือกู
พอแล้วน้องพี่ขอจบเกมแล้วนะ เน่ เน่เน่เน่ มาไอ้เด็กกูขออะไรกันจบแล้วเอ้ยเรียบร้อย
โอ้โหแม่งจบแล้ว
โอเคไปกันเลย
โอเคผมก็จบไปแล้วนะครับผม
ครับผมพี่ก็ชนะไป
กูแพ้หมดทุกเกมเลย
มือพี่มันเร็วเกินน้องๆนะ
คือเดี๋ยวไว้ คลิปอื่นเราอาจจะมาแคสเกมอื่นให้รับชมกันเพราะว่าเกมแม่งเยอะมากนะครับ
ใช่ครับจะได้ไม่เบื่อกัน อยากแคสเกมใหม่ๆให้ผู้ชมได้รับชมบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมีแต่ RVPB มันดูมันน่าเบื่อมันแต่ซ้ำๆเดิมเป็นเกมบ้างเล่นเกมใหม่ๆบ้างครับผม โอเค ก็ใครอยากมีฝากกด
ไลค์ subscribe กระดิ่งแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็รอรับชมกันนะครับผม
ครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมเพราะเราจะคัดสรรคลิปดีๆมาให้เราได้รับชมอีกครับผม
ครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ใช่มีสาระมากมายแค่เล่นเกมขำๆกันนะผมคำพูดคำจาที่มันฟังแล้วไม่น่าฟังหรือว่าคำพูดที่มันมีคำหยาบก็อย่าไปพูดตามกันนะครับเด็กๆน้องๆที่มาดูพี่เนี่ยมันไม่ดีนะโอเคเปล่า ก็สีสันของเกมนะครับผม ไปดีกว่า
ครับผมบ๊ายบาย